สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับเพจ I Love Bonsai นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูเบื้องหลังการทำงานนะครับ ในงานประกวดบอนไซนะครับไม่ว่าอ่าจะเป็นที่ชัยนาทนะครับหรือที่อื่นๆนะครับว่าเขาขนแล้วก็ เรียงกันยังไงนะครับเบื้องหลังการทำงานนะครับ ว่ามีความยากง่ายหรือเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่ากว่าจะเป็นไม้ที่ไปเรียงสวยๆให้เราได้ถ่ายรูปกันนะครับ ให้ผู้คนทั่วไปหรือว่าผู้ไปประกวดบอนไซนะครับได้ถ่ายรูปสวยๆนี่ครับเบื้องหลังการทำงาน มันมีความเสี่ยงหลายอย่างนะครับทั้ง ไม้อาจจะเสียหายหรือ เกิดอุบัติเหตุนะครับแต่ การทำงานนี้ก็ ต้องใช้ประสบการณ์นะครับผู้มีประสบการณ์ ในการทำงานตรงนี้นะครับ ก็ ช่วยกันยกช่วยกันหามนะครับช่วยกันยกช่วยกันหามนี่อย่างพี่อัพนี่ครับก็โอ้โห เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเลย ก็มาช่วยนะครับเป็นทั้ง เข็นไม้แล้วก็ ตัดสินไม้ด้วยนะครับก็ ถือว่า ไม่ทิ้งแถวนะครับเพราะอาจารย์ประดิษฐ์นี่ก็ทำงานทั้งทั้งวันนะครับทำงานทั้งวันเตรียมงานเตรียมงานกันเป็นเดือนครับนี่พอถึงวันจริงนะครับ ว่าเตรียมโต๊ะไว้เยอะแล้วนะครับก็ยังไม่พอนะครับขนโต๊ะกัน สามสี่รอบนะครับโต๊ะมาวางต้นไม้นะครับ นี่ครับไม้เยอะมากนะครับร้อยกว่าต้นนะครับ มีแต่ไซส์สวยๆใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็เป็น บอนไซเข็มนะครับของท่านจ่าบัตรนะครับจ่าบัตร สิงห์บุรีนะครับนี่มีตะโกสวยๆนะครับ ต้นนี้นี่ครับท่านจ่าบัตร ต้นนี้ก็ได้รับความสนใจอย่างยิ่งนะครับต้นนี้ด้วยความเด่นของเขาดอกของเขา ดอกของเขาคือสวยมากนะครับนี่ยังบานไม่หมดนะครับ ถ้าบานหมดนี่น่าจะไม่เห็นใบเลย สวยงามอลังการจริงครับต้นนี้ เดี๋ยว น่าจะเป็นกระถางใบใหม่นะครับใบเก่าน่าจะหนากว่านี้ นี่ นี่ครับแล้วก็มีทีมงานนะครับทั้ง ชัยนาทเองแล้วก็ชมรมบอนไซชัยนาทแล้วก็ชมรมบอนไซสุพรรณนะครับ อ่าพื้นที่ใกล้เคียงนะครับจังหวัดใกล้เคียงก็มาช่วยงานกันนะครับ นี่ให้ดูเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังการทำเอาไม้มาเรียงนะครับสวยๆนะครับอย่างเข็มต้นนี้ก็สวยจริงๆนะครับเก่าแก่ โอ้โหดอก นะครับ ค่อนข้าง มีไม่เยอะนะครับมีของเฮียบัวอีกท่านหนึ่งนะครับที่บอนไซเข็มสวยๆนะครับ นะครับมาดูนี่ บอนไซบ้านมด นี่ก็มาช่วยงานนะครับมาช่วยเข็น นี่ครับไซส์ใหญ่ๆอย่างของลุงมอดต้นนี้หมากต้นนี้ ต้นใหญ่มากนะครับ ก็เข็นกันค่อนข้างอ่าลำบากพอสมควรเพราะมันหนักและก็ใหญ่นะครับ ต้องช่วยกันหลายคนยกนะครับ นะครับ ก็ใช้ผู้มีประสบการณ์นะครับ มาทำตรงนี้ ก็แดดตากแดดกันทั้งวันนะครับ หน้าดำ กันไปนะครับ ไม่ไม่ห่วงผิวนี่พี่พัดมีพี่พัดนะครับ พี่พัด จากสวนอาอาชาบอนไซก็มานะครับ ช่วยงานก็เห็นตลอดครับ หลายท่านนะครับ พี่แมนหลายคน นะครับ ก็มาช่วยงาน มาช่วยเข็นนะครับ ช่วยเข็นช่วยยกไซส์ใหญ่ๆกันทั้งนั้น นะครับ พี่มดดูตัวเล็กไปเลยครับบอนไซต้นนี้ของลุงมอด ต้นใหญ่จริงๆนะครับ คือก็นี่ครับบรรยากาศก็ช่วยงาน กันดีนะครับ ต่าง จังหวัดไหนก็มานะครับ เอาไม้มาไม่ว่าจะใกล้จะไกลก็มาช่วยกันนะครับ วงการบอนไซเป็นวงการที่ อ่า อบอุ่นนะครับอบอุ่นมาก ก็เอามาให้ชมครับ กว่าจะยกขึ้นกว่าจะยกลงได้นะครับ ก็ ใช้เวลาระดับหนึ่งนะครับ ในการทำนะครับ ก็ สวยงามนะครับ โอเคครับ นะครับก็ ผู้คนก็ ทักทายกันนะครับ ได้พบเจอหน้ากันนะครับ ทางใกล้ทางไกลนะครับ พี่ทินนี่ก็มา เตรียมงานช่วยงาน หลายวันนะครับ พี่ทินนี่สุพรรณนะครับ เสือซุ่มสุพรรณนี่ครับลุงมอดนะครับ นี่ก็ไม้ลุงมอดสวยๆเลยนะครับ โอเคครับ เอามาให้ชมบรรยากาศเบื้องหลังนะครับ